สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฟนอัมโฮมคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เฟนจะพาพี่ๆมารีวิว เจ้าตัว Honda City ปี 2018 ราคาตัวนี้อยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถจัดได้เต็มสำหรับพี่ๆที่เครดิตดีนะคะ เรามาดูในส่วนของบอดี้รถกันเลยค่ะ บอดี้รถจะเป็นแบบใหม่ Minor Change โลโก้ใหญ่โตสวยงามเป็นแบบรังผึ้งโครเมียมสวยๆ ไฟจะเป็นไฟ LED Daylight Chromatic Reflector คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อป แล้วมาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 17 ยางอะไหล่สวยๆเลยค่ะ ไม่เคยมีรอยชนไม่เคยมีรอยขีดข่วน ยางใหม่มาก เป็นร่องเทาสีเทาเข้มสีรูพร้อมดิสเบรกล้อหน้า ส่วนกระจกนะคะ จะเป็นกระจกเดิมๆของ Honda เลย กระจกเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ แล้วทางร้านเรา ได้มีการเอารถเข้าไปตรวจในบริษัท Go Inspection คือบริษัทตรวจรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ว้าว เพราะฉะนั้นพี่ๆหายห่วงได้เลยรับกัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อค่ะ กระจกจะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ จะไม่มีไฟเลี้ยวให้คันนี้ มีกันสาดให้พร้อมกับติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ด้ามจับจะเป็นแบบใหม่โครเมียม พร้อมกับปุ่มกด Smart Entry นะคะ แล้วเสาตรงนี้จะเป็นแบบว่า ด้ามฉลามเลยจะเป็นเสานะคะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันค่ะ ท้ายรถนะคะ จะมีกล้องถอยให้พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยนะคะ โลโก้อยู่ครบค่ะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดอะไรทั้งนั้นนะคะ เรามาดูในส่วนของ ห้องสัมภาระกันนะคะ ขอเปิดนิดนึง อุดอ้าว <laughs> ลืมปลดกุญแจนะคะ เอาใหม่ นี่อ่ะ เปิดเรียบร้อย Honda City ตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระที่กว้างมาก สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้ 3-4 ใบเลย น็อตเดิมไม่ขยับสีเดิมนะคะ รูคม เม็ดอาร์คดอท จุดดอทอยู่ครบนะคะน็อตเดิมไม่ขยับ แล้วก็จะมีพรมมาให้นี่แผ่นรองนะคะ ข้างในก็จะเป็น ยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมไม่เคยเอาออกมาใช้มีอุปกรณ์ถอดให้ครบนะคะ ใหม่เอี่ยมนะคะ ไม่เคยมีรอยอะไรทั้งนั้นนะคะ กว้างมาก เข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย กว้างจริงๆ ต่อไปเราไปดูในส่วนของภายในรถกันค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงร้อนมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค สตาร์ทแล้วร้อนมาก ร้อนมากข้างนอก พวงมาลัยนะคะจะเป็น multifunction ข้างเดียวนะคะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงแล้วก็ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ค่ะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะจะมีปุ่ม Econ Mode ด้วยปุ่มประหยัด จอจะเป็นจอเดิมแท้จากโรงงานนะคะเป็นจอนี่สัมผัสสามารถเชื่อมต่อ USB เปิด FM ฟังได้คุยโทรศัพท์ได้แอร์จะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลสามารถปรับเพิ่มลดระดับได้มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะคะนี่ แล้วตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำเกียร์มีเกียร์อัตโนมัติเป็นเบรกมืออันนี้ก็ที่วางแก้วน้ำอีกใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมีเป็นแอร์แบ็กนะคะตรงนี้เป็นนี่ คู่มือของรถคันนี้สำหรับพี่ๆมือใหม่ นี่ก็จะมีคู่มือของศูนย์ Honda เลย นี่มีเอกสารพร้อมค่ะเอกสารครบ เก็บแป๊บหนึ่ง อุ้ย ร้อนมาก เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะสีดำเดิมแท้จากโรงงานสวยงามเลยไม่มีรอยขีดข่วนอะไรทั้งนั้นไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสวยอยู่ครบ ส่วนด้านท้ายนะคะกว้างมากสีดำแท้นี่อันนี้เป็นเบลต์ให้นี่มีที่รองให้ด้วย แบบใหม่สวยงามนะคะที่วางแก้วน้ำ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะไปกัน โอ้ยแดดแยงตามากเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่ง ห้องเครื่องนะคะสะอาดใหม่ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะคะ จุดดอทอยู่ครบเม็ดอาร์ตรูกลมอันนี้ยังอยู่ครบนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับไม่มีรอยถอดนะคะห้องเครื่องสะอาดใหม่เอี่ยมนะคะ รูกลมรูคมอยู่ครบนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะคะรับประกันเลย สุดท้ายแล้วสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะสามารถติดต่อเฟนได้ที่เบอร์ 0639153304 หรือไม่ก็ทางเพจรถมือ2ฟรีดาวอัมโฮมคาร์ค่ะเฟนรบกวนพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายตึงๆ